นเองชื่อโชน
โชน
พี่โชนพี่โชน
จะโชนเป็นคนชนหรือชนชนฮะโอ้ยโชยเลย
โชน
ตอนตอนนี้ผมอยู่มปลายแล้ว คุณอยู่มไหนเนี่ย
อยู่รอเรือ
อะไรคือคืออะไรรอเรือ
มอแล้วก็รอ
มอ มอมาคึกคักยอยักษ์ยอยักษ์ก่อนไม่ใช่เหรอ
นานจัด
นะฮะอันนี้อันนี้อยู่มปลายนี่อยู่มอะไร
มอม้า
อันนี้น้องเพิ่งเข้าเข้าโรงเรียนนี้นี่อะไรเนี่ยกคศ ย่อจากอะไร
กรมควบคุมคดีสูงสุด โรงเรียนเก่าโรงเรียนเก่า
โรงเรียนเก่าใช่ไหมอมก ย่อจากอะไร
เอาไหมกับ
โรงเรียนอะไรเนี่ยดุจัง
วอถอนี่แหละ
วทวิทยาลัยส่งเสริมอาชีพให้คุณไปสู่ที่ร่ำรวยมีอาชีพการงานที่มั่นคงทุกที่ทุกสถานถอถุงนี่เห็นไหม โตขึ้นมาอยากเป็นอะไรเราอะ
พ่อแม่อยากให้เรียนการตลาด
โอ้ยเออพอจบปั๊บทำไม
ก็ไปคุมวินมอเตอร์ไซค์อ่ะชอบ
ต้องตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษได้เปล่า
ครับ เป๊ะเป๊ะ
มะม่วง
mango
สีเหลือง
yellow
มีด
อีโต้
ได้ทุกคำ
เอาให้เขามั่ง
มีดอีโต้
ให้เขามั่ง
ติดคุก
ล่ามโซ่
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้
ไฟแช็ก
สิบบอก รอๆอย่างนี้
มาริโอ
มาริโอ
แล้วอย่างนี้
ไอ้โง่ นี่น้องๆยืนดูโชว์กันเหรอคะ ไปหาอะไรทำไปเดี๋ยวพี่จะเล่นกีตาร์เดี๋ยว
เออ
เออ